สำหรับคนที่ใช้งาน SketchUp นะครับ คงจะรู้ว่าเวลาที่ไฟล์ที่มันมีขนาดใหญ่ๆนะครับ เวลาเราทำงานแล้วมันจะมีความหน่วงเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับนี่ โอเค มาดูนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการลดความหน่วงนะครับ ให้โมเดลมันลื่นนะครับ หมุนง่ายนะครับ ซูมเข้าออกง่ายนะครับ โอเค ก็ให้เรามาที่ตัว หน้าต่างทางด้านขวามือนะครับ แล้วดูในส่วนของสไตล์นะครับเปิดสไตล์ขึ้นมานะครับปึ๊บ เสร็จแล้วก็ให้เราดูตรง Edit นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วให้เราติ๊กปิดนะครับ เส้นไปนะครับ ปิดนะครับปึ๊บ ทีนี้นะครับโมเดลมันก็จะไม่โชว์เส้นนะครับ มันจะโชว์แค่โมเดลอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เราลองหมุนดูนะครับอันนี้นะครับ ความหน่วงๆก็จะหายไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการลดความหน่วงนะครับสำหรับใครที่ทำงานไฟล์ใหญ่ๆนะครับ อันนี้นะครับ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ก็เป็นอะไรสั้นๆประมาณนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ดี้ด้วยนะครับ